สวัสดีครับผมบีมพาเลิศเองนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมางานวันเด็กนะครับ สนามกีฬาแถวบ้านผมเองนี่แหละนะครับจำได้เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วก็เคยมาที่เนี่ยแต่ย้อนให้ดูเมื่อกี้ ก็นะครับเออปีนี้ก็ของไม่ค่อยมีหรอกนะครับ มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับปกติมันจะมีฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็เดี๋ยวเออไม่รู้อ่ะ ก็ต้องพารีวิวก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปแบบว่า เออ ร้านไหนดีก่อนไปร้านไหนดีก่อนวะ ร้าน ร้านลงก็เพิ่งกินเมื่อเช้าเนี่ย โอเค กินร้านไหนดี มีเออร้านร้านที่เราจะไป ร้านที่เราจะไปกิน เอออะไรดีเนาะ อันนี้ เอออันนี้มันเป็นร้าน ร้านป้าแก้มนะครับ เออ อันนี้มีอะไรบ้างครับป้าหมดแล้วใช่ไหมครับ หมดแล้วครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลยเหลือเหลือถ้วยหนึ่งเหรอครับไม่มีแล้ว โอ้โห อดเลยนะครับ อดอดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปร้านใหม่ แต่ว่า เออไฮไลท์ของงานเนี้ย มันจะมี มันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาใหม่นะ เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีแบบว่าแบบที่เขาให้เต้นแล้วได้รางวัล เพราะปกติแล้วอ่ะเขาทุกๆปีอ่ะมันจะเป็นแบบว่า เออเขามีของขวัญมาตรงหน้าบูธแล้วให้เก็บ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 ไปเลยนะครับ มันจะไม่มีแบบว่าเออเต้นแล้วได้ของขวัญนะครับ แล้วก็เล่นกิจกรรมอะไรอย่างนี้มันไม่มีนะครับ ทุกปี มันจะมีปีนี้แต่ปีที่แล้วไม่แน่ใจเพราะปีที่แล้วไม่น่ามานะครับ โอ้โห อันนี้คือไฮไลท์ของงานเลย เอาอะไรก็ได้ครับเออโอเคครับ โอเคครับ โอเค โอเค เราเราเราได้มาแล้ว เราหาตอนนี้เราหากินอยู่อ่ะ แม่งน่าจะหมดแล้วแหละ ตอนนี้ คือจะบอกว่าไฮไลท์วันนี้ก็คือเราน่าจะมาช้านะครับ ก็เลยได้แค่เป๊ปซี่อย่างเดียว มาช้าจริง ๆ แล้วมาช้ามาหมดอดกิจกรรมเลย โอเค โอ้ รอเวลามาห้าปีเพื่อรอสิ่งนี้สิ่งเดียว <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ยังไม่จบครับ เพราะว่ามันมีทุกปียังไงเดี๋ยวก็ไม่ต้องมาทุกปีอยู่แล้ว โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พาเรือนด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวทุกๆคลิปคลิปหน้าหรือคลิปไหนก็จะเริ่มเรือนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันครับ